สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ ขณะที่ดัชนี Nasdaq ดีดตัวขึ้นแข็งแกร่งกว่า 3% โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ฟื้นตัวขึ้นในช่วงท้ายตลาด อย่างไรก็ดีบรรยากาศในการซื้อขายในตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครน โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก 0.28% ดัชนี S&P 500 ปิดบวก 1.50% และดัชนี Nasdaq 100 ปิดบวก 3.44% ในช่วงแรกนั้น ดัชนีหลักทั้ง 3 ตัวร่วงลงอย่างหนัก หลังมีรายงานว่ารัสเซียได้บุกโจมตียูเครนทั้งทางบก ทะเล และอากาศ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์รุกรานประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ขณะที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เตรียมเสริมกำลังทหารทางฝั่งตะวันออก ซึ่งรวมถึงการเตรียมเครื่องบินรบจำนวนกว่า 100 ลำ หลังจากที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางทหารโจมตียูเครน อย่างไรก็ดีตลาดดีดตัวขึ้นในช่วงท้ายโดย NASDAQ พุ่งขึ้นกว่า 3% เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี หลังราคาหุ้นกลุ่มดังกล่าวดิ่งลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โดยหุ้น Meta Platform พุ่งขึ้น 4.61% หุ้น Alphabet พุ่งขึ้น 4% หุ้น Apple บวก 1.67% หุ้น Microsoft ดีดขึ้น 5.11% หุ้น Netflix พุ่งขึ้น 6.14% และหุ้น Twitter ทะยานขึ้น 6.78% ตลาดยังได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ 2 สำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาสที่ 4 ปี 2564 ซึ่งระบุว่าตัวเลข GDP ขยายตัวที่ 7.0% สูงกว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่ 1 ที่ระดับ 6.9% ทางด้านกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลง 17,000 ตำแหน่ง สู่ระดับ 232,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งต่ำกว่าที่ตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 235,000 ราย ทางด้านตลาดหุ้นยุโรปปิดร่วงลงในคืนที่ผ่านมาสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 9 เดือน โดยหุ้นกลุ่มธนาคารและกลุ่มรถยนต์ถูกเทขายออกมาอย่างหนัก หลังรัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครนเต็มรูปแบบ ทางฝั่งตลาดหุ้นลอนดอนปิดร่วงลงเมื่อคืนนี้ โดยปรับตัวลดลงตามทิศทางของหุ้นทั่วโลกที่ดิ่งลงอย่างหนัก หลังนักลงทุนพากันเทขายสินทรัพย์เสี่ยง หลังจากรัสเซียเปิดโจมตียูเครนเต็มรูปแบบทั้งทางบกอากาศและทางทะเล โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดลบ 3.28% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ 3.83% ดัชนีฟุตซี่ 100 ตลาดหุ้นลอนดอนติดลบ 3.88% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ 3.96% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวในแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครน หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียอนุมัติให้เริ่มปฏิบัติการทางทหารพิเศษในภาคตะวันออกของยูเครน โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นการปกป้องภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครน รวมทั้งมีรายงานว่ากองกำลังรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธถล่มหลายเมืองในยูเครน และวางกองกำลังทหารบริเวณชายฝั่งของประเทศยูเครน โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ 0.81% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ 2.60% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบ 3.21% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ 2.03% สำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราติดลบ 1.99% มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก 0.83% เป็นการปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ในวันพฤหัสที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังมีรายงานว่ารัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครน ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดบวก 0.77% เป็นการปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 หลังมีรายงานว่ารัสเซียใช้ปฏิบัติการทางทหารบุกโจมตียูเครน โดยข่าวดังกล่าวส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบ WTI ทะยานขึ้นเหนือระดับ 100 ดอลลาร์ในระหว่างวัน อย่างไรก็ตาม การพุ่งขึ้นของสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบถูกกดดันในระหว่างวัน โดยสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้น 4.5 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลง 300,000 บาร์เรล สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง หลังจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนเพิ่มมากขึ้น โดยให้หาจังหวะเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงราว 3-5% ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด TMB QQG กองทุนเปิด Principal APDI กองทุนเปิด Principal CH Tech A และกองทุนเปิด Principal VNEQ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ